ราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ติดระบบตั้งแต่เข้ามาวันแรกจนปัจจุบันไม่เคยมีวันไหนที่ห่างระบบเลยและก็สร้างทีมมาโดยตลอด
ครับ
และวันนี้นะคะคำว่าขึ้นคนเดียวมันไม่เท่ขึ้นยกทีมมันเท่คราวแต่ละคราวที่มีรายละเอียดของการมีทีมมีระบบ
อ่า
เขาเรียกกลยุทธ์ของทีม
มันเป็นใช่มันเป็นข้อดีมากๆเลยแล้วเราก็จะปลูกฝังเป็นกระดุมเม็ดแรกให้กับองค์กรของเราได้รู้ว่าการที่เราได้เข้าสู่บรรยากาศของแต่ละท่านมันเป็นบรรยากาศแห่งความสำเร็จแล้วก็
ใช่ค่ะ เราไปเห็นค่ะ
เห็นอะไร
ว่า เห็นการลงทุน DC
เออ
ว้าว
ลงทุน DC 250,000 นะคะ
250,000
ใช่แล้วได้กำไรคืนทันที 77,000
สินค้ายังอยู่นะ
สินค้ายังอยู่เอาไว้ทำการตลาดต่อได้อีกนะคะ
ยัง
อ่า
นี่คือสิ่งที่เราว้าวมากนะคะเราลงทุนข้างนอกเราลงทุนข้างนอกเนี่ย
ครับ
มันจะมีธุรกิจอะไรมันจะมีอาชีพอะไรที่สามารถที่จะเงินทุนคืนได้ขนาดนี้นะวันนี้เราบอกได้เลยค่ะว่าเราโชคดีมาก
อืม ครับ
เพราะเรามีพี่เลี้ยงเป็นเศรษฐี
โค้ชอนันต์นะคะธิติพัฒน์แก้ววันทาปัจจุบันก็ดำรง ตำแหน่งนะคะ President และก็ธุรกิจ 100% ที่นี่ SAPP888 ค่ะ โค้ชอนันต์เนี่ยของทุกคนตอนนี้บอกได้เลยว่าทุกหย่อมย่าเนี่ย เขามีการมอนิเตอร์เป็นระดับชั้นอย่างตอนนี้อย่างโค้ชยุ้ยโค้ชครูยุ้ยที่เข้ามาเนี่ย
ยังไง ครับ
เราก็จะ มอนิเตอร์การบีฟกันตั้งแต่วันแรกต้องเป็น diamond นะครูยุ้ย
อ่า
หลังจากนั้นก็คุยกันเรื่อง star
ครับ
เราทำงานกันแบบปั้นทีมปั้นคน ถ้าเคลื่อนก็ต้องเคลื่อนยกทีม
อืม
นะคะโดยเฉพาะงานกิจกรรมต่างๆนะคะอย่างน้องละนั้นไม่เคยขาดนะพี่อันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เคยมีวันไหนเลยที่
ครับ
หยุดที่จะมอนิเตอร์ตัวเองในการเป็นตำแหน่ง Blue Black Crown
อืม
แต่ก็ยอมรับสิ่งหนึ่งกับรายได้ตัวเองที่มันทุกๆ10วันนะคะถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้เป็นตำแหน่ง
ครับ
Blue Black Crown แต่ตอนนี้การสร้างทีมบอกได้คำเดียวเลยว่าเราจะมีพันธสัญญากับครูยุ้ยด้วยนะซึ่งเป็นน้องใหม่เราก็จะเคลื่อนกันโดยเฉพาะนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี
อ่า
director เกิดขึ้น2 director นะคะครูยุ้ย
ใช่ใช่ค่ะ
และมี star เกิดขึ้นอีก8ท่านนะคะแล้วก็
อืม
supervisor อีก4ท่าน
ใช่ค่ะ
นะคะนี่คือการทำงานแบบเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ติดระบบตั้งแต่เข้ามาวันแรกจนปัจจุบันไม่เคยมีวันไหนที่ห่างระบบเลยและก็สร้างทีมมาโดยตลอด
นะ
ครับ
และวันนี้นะคะคำว่าขึ้นคนเดียวมันไม่เท่ขึ้นยกทีมมันเท่
อ่า
พัชนันคล้ายสุดนะคะ ปัจจุบันก็ทำอาชีพเป็นวิทยากรค่ะ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนใน TikTok นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเป็นนักธุรกิจนะคะของ SAPP888 แบบ 100% เลยค่ะ
อะไรที่ทำให้ เราไม่ได้มารู้จักธุรกิจSAPP888ครับ
เดิมเลยเนี่ยก็เป็นวิทยากรสอนนะคะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะก็ติดสายให้ตาม upline มานะคะ
ครับ
มาวัดตัวตัดสูท
วัดตัวใคร
ผู้บริหารค่ะ อาจารย์ยุทธพงษ์ชัยใจแก้ว
ก็คือระดับคลาวด์
ใช่ค่ะใช่
นะครับ แล้วยังไงฮะ
แล้วก็หลังจากที่วัดตัวเนี่ย ตอนที่เราก้าวเข้ามา เราสงสัยค่ะว่าทำไมที่นี่ทุกคนแต่งตัวดีจัง และที่สำคัญค่ะบรรยากาศของที่นี่นะคะคุยบอกเลยค่ะว่าไม่มีเขาเรียกว่าต่อให้เป็นสวก็ดูดี
อื
แล้วแต่ละคนคือแสงออร่ากันทุกคนค่ะ
ม เห็นบอกว่าบรรยากาศมีพลังบวกมากมันเป็นยังไงครับ
ใช่ ใช่ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนจูนกับพลังงานตัวเองตลอดเวลานะคะ ก็คือพูดถึงเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยเราเป็นคนที่บวกขาดอยู่แล้วนะคะ
อืม
และสถานที่ตรงไหนที่มีพลังบวก พลังของความรักความเมตตาความอบอุ่นเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราคลิก
เซนส์
ใช่ใช่
อืม
ก้าวเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ค่ะสิ่งแรกที่เราได้สัมผัสเลยก็คือความเย็นเบาสบายนะคะ
ครับ เย็น
หลังจากนั้นยังไม่พอนะคะ ก็ไป search เพราะด้วยความที่อาจารย์ยุทธพงษ์ชัยเนี่ยเขาเป็นระดับ Crown Diamond ถูกไหมคะ
ครับ
จะต้องมีคลิปอยู่บน YouTube บ้างแหละ
อ่า
คุยก็ไป search ใน YouTube ค่ะ
search คำว่า
อาจารย์ยุทธพงษ์ชัย
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยค่ะ
ขึ้นเลย
แล้วเป็นไงฮะ
แล้วก็ขึ้นค่ะ ขึ้นโปรเจกต์127เราก็อะไรคือโปรเจกต์127นะคะ
ครับ
จนกระทั่งค่ะ ก็ไปดูใน YouTube นี่แหละพี่ๆนะดูไปดูมาไม่เข้าใจค่ะ แล้วบอกกับช่างตัดสูทไปนะคะ บอกกับพี่ทินไปนะคะว่าวันไหนที่ไปส่งสูทเนี่ยขอไปด้วยได้ไหม
อ่า
แล้วขอเจออาจารย์ยุทธพงษ์ชัยหน่อยได้ไหม ให้ท่านเนี่ยอธิบายว่าโปรเจกต์127เนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
เรามีความรู้สึกว่าวันแรกเนี่ยเรายังไม่ได้เชื่อถือเรื่องของระบบ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่สะดุดตานั่นก็คือ
อืม
Hall of Fame ค่ะ
ครับทำไม อ่ะ
Hall of Fame ที่เป็นบอร์ดของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะไปที่ไหนก็ตามค่ะ
ครับ
Hall of Fame ไม่เยอะขนาดนี้ค่ะจริงๆ
อื
อันนี้คือเราสงสัยละ
ม
ค่ะ ก็นั่งฟังค่ะ ตั้งแต่บรรยายเรื่องของสินค้า เรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เรื่องของแผนรายได้
ครับ
นะคะแผนรายได้ที่เนี่ยไม่ซับซ้อนแล้วก็จำง่ายมากๆมีแค่3ข้อ
อืม ครับ
นะคะและ3ข้อเนี่ยก็มีคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จมากมายค่ะครูยุ้ยก็เลยเอ๊ะ ถ้าสมมุตินึกถึงเราเป็นแม่ค้าออนไลน์มาก่อนในระบบตัวแทน
ครับ
เราเคยทำทีมมาก่อนนะคะเรารู้เลยค่ะว่าแผนรายได้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะทีมงานจะอยู่กับเราก็ต่อเมื่อเขามีรายได้
อ่า ถูก
นะคะก็เลยนึกถึงระบบกลางถ้าบริษัทแบบนี้แล้วระบบกลางแน่นขนาดนี้มีผู้สำเร็จมากมายค่ะขึ้น Hall of Fame นะคะตั้งแต่ตำแหน่ง Director จนถึงขึ้นไปถึง Crown Diamond นะคะคุณยุ้ยเห็นแบบป้ายเนี่ยเต็มไปหมดเลยมันรู้สึกตื่นเต้นค่ะหลังจากนั้นก็มาค่ะทุกวันพุธวันอาทิตย์วันพุธวันอาทิตย์นะคะ
ครับ แล้วเข้าไปที่แคมป์นั้นมันเกิดอะไรขึ้น
วันแรกที่เข้ามาเนี่ยต้องยอมรับว่าวันนั้นนะคะกำลังลงทุนทำแบรนด์ของตัวเองนะคะ
แบรนด์ของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ก็นั้นบอกว่า 2ใบ
คิดในหัวไว้แล้วนะ
มีวางแผนไว้แล้วค่ะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเท่าไหร่นะคะแล้วก็ตั้งโจทย์ไว้ว่าเราอ่ะจะต้องเตรียมเงินทุนไว้ละ
นะ
300,000ในการทำแบรนด์ของตัวเองในช่องทางของตตนะคะที่ฮอตฮิตกันตอน
อืม อ่า
เกือบจะไม่ได้ไป
นี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เราเองเนี่ยก็ยอมรับว่าเราเป็นเซลล์แล้วก็นักการตลาดมาเราคิดว่ามันสามารถไปได้
อืม
แต่ก็คิดว่ามีเงินทุนอยู่ 300,000 เนี่ยถ้าเกิดเราลงทุนทำแบรนด์ของตัวเองแบบระบบซิงเกิลนะคะ
ครับ
ค่ะแต่คราวนี้เราบอกว่าอ่ะผลิตสินค้า 100,000 ไปทำการตลาดอีก 200,000 แล้วค่าใช้จ่ายแฝงอีก
อืม
นะเนื่องจากว่าทางแอปเขาเองก็เปลี่ยนรายวัน
อ่า
อัลกอริทึมก็เปลี่ยนเป็นรายวัน
มันก็เลย
กด
ทำให้เราเอ๊ะในใจนะคะว่าถ้าเราลงไป 300,000 แล้วเนี่ย
โอ้โห
เราจะได้ทุนคืนเมื่อไหร่
อืม
คุยหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ค่ะจนกระทั่งค่ะคุยก็ได้มีโอกาสไปแคมป์
ครับ
DC สุดท้ายแล้วค่ะพี่อั๋นที่ตัดสินใจลุยแบบ
อ่า
100% ออกมานี่คือขึ้น3ตำแหน่งเลยงาน DC ออกมา
ไปคลิกอะไรในงานนั้นในกิจกรรมนั้น
เราด้วยความที่เราเป็นเซลล์เราจะทำงานอยู่กับตัวเลขเราไปเห็นค่ะ
เดี๋ยว เห็นอะไร
ว่า เห็นการลงทุน DC
เออ
ว้าว
ลงทุน DC 250,000 นะคะ
250,000
ใช่แล้วได้กำไรคืนทันที 77,000
สินค้ายังอยู่นะ
สินค้ายังอยู่เอาไว้ทำการตลาดต่อได้อีกนะคะ
ยัง
อ่า
นี่คือสิ่งที่เราว้าวมากนะคะเราลงทุนข้างนอกเราลงทุนข้างนอกเนี่ย
ครับ
มันจะมีธุรกิจอะไรมันจะมีอาชีพอะไรที่สามารถที่จะเงินทุนคืนได้ขนาดนี้นะ
อืม
ถ้าเราสมมุติเราลงทุน 250,000 ในรอบแรกแล้วเราขายสินค้าได้เอาสินค้าตรงนี้ค่ะไปสร้างทีมต่อเรามีทีมงานเกิดขึ้นอีก10ท่าน
อ่า อืม
นี่คือความสวยงามของที่นี่ค่ะหลังจากนั้นค่ะเมื่อเราได้ทุนตรงนี้เกิดขึ้นมันอาจจะแค่อาทิตย์เดียวก็ได้
อ่า
เพราะที่ผ่านมาค่ะครูยุ้ยสร้างไดมอนด์มาหลายสิบลูกมากๆหลายสิบรหัสมากๆนั่นหมายถึงอะไรใน1เดือนค่ะเราลงทุนไป
อ่า
250,000 ใช่ไหมคะอีก2อาทิตย์เรามา repeat order ค่ะ
เอายอดตรงนั้นมาลงอีก
DC เวียนอีกรอบนึง นั่นเท่ากับว่าเดือนนั้นครูยุ้ยได้กำไรไปเลย 150,000
โอ้
แต่เงินทุนก็ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่ แต่กำไรได้มาแน่ๆ150,000
ใช่ ใช่ แล้วมีรุ่นพี่ที่ทำมาแล้วได้ด้วยนะคะที่เขาเวียนแบบนี้ค่ะ
ครับ
4-5 รอบ 4-5 รอบคือเราเห็นความสวยงามตรงนี้
อืม
นะคะแล้วก็ได้ใจเรื่องของการที่สอนให้ DC ค่ะติดปีกราชสีห์ติดปีกแบบไหนราชสีห์ติดปีกติดแบบไหนวันนี้เราเป็น
ราชสีห์ติดปีก
DC เราต้องเป็นวิทยากรเองเราต้องทำพิธีกรเองต้องบรรยายสินค้าได้ทุกอย่างที่นั่นสอนหมดเลย
ครับ อืม
ในบัตรหนึ่งใบเนี่ยเราได้สินค้ากลับมาเป็นมูลค่าหมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆ
อืม
แต่เราจ่ายแค่ 6,500 เราได้พัก
ครับ
ที่นครนายกเนี่ยนะคะโรงแรมหรูมากรีสอร์ท
รีสอร์ท
รีสอร์ทหรูใช่
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญที่พักเนี่ย ก็คุ้มแล้วค่ะพี่อันอาหารการกินเราคือเรา
ครับ
tee up เรื่องของที่พักด้วยแล้วก็ในเรื่องของ product ที่ได้ไปด้วยนะคะสินค้าแต่ละตัวนะคะเยอะมากมีครบทุกอย่างอย่างสมมุตินักธุรกิจรายใหม่ที่เข้ามาข้อที่1เขาได้เป็น
อืม
diamond
ครับ
แสดงว่า diamond ก็คือได้รับรายได้สูงสุด
อืม
ในหมวดของรายได้3ช่องทางแล้วนะคะที่สำคัญนะคะเราก็ถ่ายทอดไปอีกว่าก่อนที่คุณจะคิดใหญ่คุณก็ได้ตำแหน่งแล้วนะคะคือเขาแน่นอนเขาอยากเป็น
อ่า
DC อยู่แล้วแต่พอก่อนจะเป็น DC เนี่ยเขารู้สึกได้เลยว่าเขาต้องเป็น diamond
ครับ
นะคะหลังจากนั้นเมื่อเขาเห็น1ได้ไปเที่ยว2ได้เป็นตำแหน่ง diamond 3เขาได้สินค้าคุ้มค่ามากๆ4เขาได้ผลกำไร
อืม
เกิดถ้าเขาไม่ไปงานนะคะหรือว่าเขาไม่เปิด DC เขาก็ยังมีสินค้าที่จะทำเงินได้มากเลยนะพี่อัน สำหรับคนที่ชอบขาย
อืม ครับ
เราก็บอกว่าคุณมีกำไรตั้งแต่ถ้าชอบขายแต่ถ้าไม่ชอบขายเอามาดูแลสุขภาพคุณก็ได้ทุกตัวเลยค่ะพี่อัน
ครับ
นี่คือสิ่งที่ สุดยอดมากๆ
เพราะระบบที่นี่คุณยุ้ยบอกได้เลยค่ะว่าถ้าเราทำธุรกิจเครือข่ายแล้วใช้ศักยภาพตัวเองแบบ 100% ค่ะเราจะมีแต่เหนื่อยกับเหนื่อยค่ะพี่ๆแต่ถ้าวันนี้พี่อยากที่จะปั้นคนธรรมดาค่ะขึ้นมาเป็น นักธุรกิจมืออาชีพเนี่ยนะพวกพี่ๆค่ะต้องพากันเข้าระบบค่ะคนที่ห่างไกลระบบเท่ากับห่างไกลความสำเร็จค่ะแล้ววันนี้ทีมงานของคุณยุ้ยเองก็อยู่ในระบบค่ะทุกเช้าเรามานั่งคุยกันทุกเช้าเรามาหารือกันเวลาเราคุยกันค่ะเราจะคุยกันถึงเรื่องของโครงสร้างนะคะตอนนี้โครงสร้างทีมงานของครูยุ้ยเองทุกๆลูกค่ะทุกๆรหัสเลยเป็นสีชมพูกันทั้งทีมงานเลยค่ะทั้งโครงสร้างเลยค่ะ
ก็สำหรับน้องระนันนะคะก็จะอย่างนี้เลยค่ะเทคนิคการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นตัวเองทำงานแบบไหนก็ทำถ่ายทอดแบบนั้นเลยอย่างเช่นมาวันแรกเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกสงสัยไปกันหมดสำหรับคนใหม่ต่อให้คุณจะเก่ามาจากที่อื่นแล้วนะ
ซึ่ง
ครับ
พอมาเจอบ้านหลังนี้แน่นอน ความรู้สึกสงสัยมันมีเต็มไปหมดแต่สิ่งหนึ่งที่จะคลายความสงสัยของท่านทั้งหมดได้คือระบบนะคะเพราะตัวเองก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในระบบไม่ว่าจะตั้งแต่เข้ามานะคะระบบของท่านคราวนะคะท่านคราวท่านอาจารย์ยุทธพงษ์ชัยใจแก้วนะคะของท่านคราวไดมอนด์ของท่านโค้ชสยามเกตแก้วโพสกุลนะคะท่านก็จะคอยปลูกฝังอยู่ตลอดว่าเรื่องของ 3S 1M ในการ service ในการ
ครับ
selling ในการสปอนเซอร์เนี่ยมันอยู่ในเส้นเลือดใหญ่ของเราอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งก็คือการ meeting เนี่ยหลายคนบอกว่าทำไม่เป็นแต่ว่าระบบเรามีหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านคราวณัฐกฤตกัดน้อยนะคะท่านก็มี ลุกในการพัฒนาบุคลากรในการพัฒนาคนในการเคลื่อนคนอยู่แล้วนะคะพวกเราทั้งสองก็เคลื่อนนะคะเคลื่อนคนเข้าสู่บรรยากาศของกิจกรรมของฟังก์ชันแต่ละระบบของแต่ละท่านที่เป็นระดับ
ครับ
Crown Diamond นะคะแล้วก็เคลื่อนคนเข้าไปสู่ระบบของท่านคราวปริญญานะคะ ในส่วนของแต่ละจุดที่ท่านคราวปริญญาก็ได้จัดนะคราวแต่ละคราวที่มีรายละเอียดของการมีทีมมีระบบ
เขาเรียกกลยุทธ์
มันเป็นใช่มันเป็นข้อดีมากๆเลยแล้วเราก็จะปลูกฝังเป็นกระดุมเม็ดแรกให้กับองค์กรของเราได้รู้ว่าการที่เราได้เข้าสู่บรรยากาศของแต่ละท่านมันเป็นบรรยากาศแห่งความสำเร็จแล้วก็บรรยากาศของการต่อยอดนะคุณยุ้ยเนาะ
กลยุทธ์ของทีม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มันต่อยอดได้มากๆเลยนี่ก็เลยเป็นเทคนิคหนึ่งหลังจากที่เรา ปลูกฝังให้เขาทานผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ของเขาเอง
ครับ
อยากเป็นเจ้าของแบรนด์แต่ไม่ทานอะไรเลยเหมือนครูยุ้ยบอกเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราปลูกฝังครูยุ้ยมาแล้วก็ชงบริเอสให้
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะขายระบบ
ครับ
ใช่
ขายระบบเสร็จขายบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นงานแกรนนะคะงานต่างๆกิจกรรมต่างๆตราบใดถ้าเรายังเคลื่อนคนเคลื่อนตนเคลื่อนงานอยู่
ครับ
อืม
ยังไงมันก็เคลื่อนเข็มเกียรติยศให้กับเราอย่างแน่นอน
อืม
หนูมองว่าวันนี้เราไม่เคยนิ่งดูดายกับการมอนิเตอร์ตัวเองเลย
ใช่ อืม
ครับ
หลายคนแม้กระทั่งตัวน้องเองนะพี่อั๋นในอดีตที่เคยทำงานมาก็มอนิเตอร์คนอื่นเยอะจนเกินไป
ครับ
แล้วก็มองว่าเอ้ยคนอื่นทำได้ตัวเองคงทำไม่ได้หรอกลืมมา clearing ตัวเองแต่พอมาอยู่ใน
อืม
SAPP888 เนี่ยเรามองว่ามันง่ายมากสำหรับตำแหน่งที่เราจะไปถึงเพราะยังไงนะถ้าเกิดเอาง่ายๆนะถ้าเกิดยังไงเราเดินไม่หยุดนะพี่อั๋นเราวางพิมพ์เขียวไม่หยุดเราทำงานไม่หยุดเคลื่อนคนไม่หยุดเหมือนพวกเราทำกันอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณยุ้ยยังไงมันก็ไปยกทีมอยู่แล้วและที่สำคัญของเราไม่ใช่ทีมมาแบบเลือนลางเรามาเป็นรายบุคคลที่มีเนื้องานนะพี่อั๋น
อืม
มีเนื้องานแล้วก็พอเราไปดูหน้างานปุ๊บเราจะไปเห็นแต่ละคนเนี่ยเราจะมีพิมพ์เขียวให้เลยว่าสมมติพี่อั๋นเป็นองค์กรเราใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
ไหมคะเราจะมีการวางในเช้านั้นว่าพี่อั๋นเคลื่อนไปเท่าไหร่
อืม
อืม
แล้วเราก็คุยยุ้ยเท่าไหร่แล้วเราก็มารวมทีมกัน
ต้องทำเพิ่มอีกเท่าไหร่
ใช่ค่ะแล้วเราต้องทำเพิ่มอีกเติมอีกเท่าไหร่
อ
ใช่
เพราะนั้นส่วนืคะแนนแต่มาแต่ละรอบเนี่ย
ม
ถึงโค้ชละนันอ่ะหลายคนถามไม่ได้เป็นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นเหรอแต่ถ้าดูรายได้ก็ไม่ธรรมดานะพี่อั๋น
ครับอ่า
แล้วก็เป็นมนุษย์เงินล้านได้นะ
เจอเลยครับ
อย่างครูยุ้ยเองนะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยด้วยความที่ท่านประธาน ทั้งสองท่านนะคะ ท่านก็เป็นผู้บริหารของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งท่านก็อยู่ในมหาชนอยู่แล้วใช่ไหมคะ และคุณยุ้ยเองค่ะ ก็มีความเชื่อมั่นนะคะว่าบริษัทแซฟ888เนี่ยอนาคตของเราเองก็ต้องเข้ามหาชนแน่นอน ถ้าพูดถึงการเข้ามหาชนนั่นหมายถึงบริษัทเนี้ยค่ะก็อาจจะอยู่ถึง100 ปีนะ
ครับ
แล้วก็บริษัทแซฟ888เนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถที่จะวางแผนรายได้ให้กับเราเลยค่ะว่าทุกวันที่ 10 วันที่ 20 วันที่ 30 เราต้องการเงินเท่าไหร่นะคะ แค่นั้นเองค่ะพี่อั๋นนี่คือความไว้วางใจที่วันนี้ค่ะทำไมครูยุ้ยถึงได้มาฝากชีวิตฝากอนาคตไว้กับที่นี่ค่ะพี่อั๋นทราบไหมคะ
ครับ
ทำมาเดือนกว่าๆเนี่ยรายได้ตอนนี้นะคะ
เท่าไหร่ครับ 4,000
40,000 ใช่จริงๆ เหยียบไว้ในห้องนี้นะทุกคน
ครับ
40,000 ส่วนตัวนะคะ ปกติทำอาชีพข้างนอก
ไม่รวม DC ที่เปิดใช่ไหม
ยังค่ะ แล้วปกติข้างนอกนะคะ อาชีพข้างนอกเนี่ย คือข้อดีของที่เนี่ยค่ะครูยุ้ยไม่คือให้เงินพ่อกับแม่น้อยมากๆเพราะเรากลัวว่าเงินเราจะหมด
อือฮึ
เพราะเราต้อง
เอาไว้ใช้จ่าย
มีค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่พี่ๆทราบไหมคะทุกวันที่ 10 วันที่ 20 วันที่ 30 ค่ะ เงินจากระบบของแซฟ888ค่ะ ส่งเป็นเงินเดือนค่ะ ให้กับพ่อกับแม่ของครูยุ้ยนะคะ และส่วนของครูยุ้ยก็ส่งเข้ากระเป๋าครูยุ้ยค่ะ นี่คือความสวยงามของธุรกิจครอบครัวของครูยุ้ยค่ะนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเคอ่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากไปถึง นักธุรกิจนะคะหรือสมาชิกใหม่ที่จะเข้ามาหรือ คนที่จะ เป็นผู้นำจากที่อื่นแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะมันใช่ไหมไม่ต้องสงสัยนะคะ ก็ขอยืนยันเลยว่าที่นี่นะคะแซฟ888ของแท้และที่สำคัญระบบนะคะรองรับนะคะผู้บริหารผู้นำระดับ Blue Black Crown ที่นี่นะคะมีการเคลื่อนนะคะเคลื่อนความยิ่งใหญ่นะคะตามนโยบายของบริษัทอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะคะความสำเร็จของท่านเนี่ยไม่ต้องลุ้นนะคะไม่ต้องลุ้นนะคะก็คือสามารถที่จะเข้ามานะจากคนบริโภคอยู่ดีๆนะคะเปลี่ยนมาเป็นผู้นะคะเป็นหุ้นส่วนได้อย่างสบายๆแล้วก็เติบโตได้อย่างรวดเร็วมากๆนะคะก็อย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะระบบ ทำให้ท่านสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะแซฟ888ท่านฝากชีวิตไว้จริงๆค่ะ